สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับ เลขทดลองออกแต่ชอบออกจริงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับ ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ เชฟก็ยัง เชิญชวนอยู่นะครับ ร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธรูปถวายวัดป่าสักทองนะครับ ซึ่ง อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้พระเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดป่าสักทองนะครับ ก็มุมด้านซ้ายนะครับ จะเป็นภาพพระพุทธรูปที่สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปวัดนะครับ แต่ว่าก็จะถวายในวันที่ 9 นะครับ จะยังถวายในวันที่ 9 นะครับ อันนี้คือจุดที่จะเอาไปตั้งนะครับในวิดีโอ นะครับ อันนี้คือภาพเต็มของพระพุทธรูปนะครับ องค์ที่จะนำไปถวายวัดป่านะครับ แต่ก็จะทำพิธีถวาย ในวันที่ 9 เดือน 9 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะนำพระพุทธรูปไปวัด ไป ไว้ที่วัดก่อนนะครับเผื่อจะทำฐานทำอะไรนะครับ หมายเลขทะเบียนรถก็สวยนะครับ รถคันที่จะนำไปนะครับ เอาใครอยากจะนำไปลุ้นเสี่ยงโชคงวดนี้นะครับ หรือว่าใครแจ้งทำบุญแล้วนะครับ แจ้งรายชื่อได้นะครับ นะแล้วก็ยังร่วมทำบุญกันอยู่นะครับ ร่วมทำบุญอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าพระจะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า นะครับรายได้ หรือว่ายอดร่วมทำบุญนะครับ ถ้ามีเหลือเชฟจะนำไปสร้างพระอุโบสถ นะครับ เป็นทุนตั้งต้นในการสร้างพระอุโบสถนะครับ ก็วัดป่าสักทองนะครับ วัดเดียวกันนะครับ เอาละครับ รณรงค์นะครับ รับชมการถ่ายทอดสด ผลรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ ผ่านช่องทางของเชฟทิพย์คนเดิมนะครับ เชฟทิพย์ก็จะถ่ายทอดสดนะครับ รวมถึงหวยลาวด้วยนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ เชฟก็จะถ่ายทอดสด ผล การประกาศรางวัล การออกรางวัลนะครับ ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ ก็อย่าลืมรับชมนะครับ ผ่านช่องทางของเชฟทิพย์คนเดิมได้นะครับ มาลุ้นไปด้วยกันมาเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่า ลาวพัฒนานะครับ
การออกรางวัลในวันนี้นะครับเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักครับ
เอาละครับสำหรับเลขทดลองออกนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับสำหรับทดลองออกนะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลจำนวน
แล้วก็อันนี้เป็นชุดที่ 2นะครับ
24 ชุด
652770 นะครับ
ชุดละ 1 ล้านฉบับ
652770 นะครับ แล้วก็
และสลากการกุศลจำนวน 11 ชุดชุดละ 1 ล้านฉบับ
652788 นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่มีการจำลองการออกนะครับ
รวมเป็น
ลองลุ้นกันดูนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ
104 ล้าน
อันนี้เป็นการจำลองการ ออกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับ เอาละครับมาถึงเลขทดลองออกในแบบฉบับที่คุ้นเคยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับโชค ตรงๆนะครับสำหรับ 67 นะครับ แล้วก็ยังมี ยังมี28ด้วยนะครับ728ด้วยนะครับ นะจริงๆถ้าจับในชุด รางวัลที่1ดีๆนี่ก็อาจจะแตก3ตัวได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้เลขทดลองออกนะครับ งวดประจำวันที่1กันยายนปี2567นะครับก็จะมีเลขหน้า3ตัว2รางวัลเลขท้าย3ตัว2รางวัล แล้วก็เลขท้าย2ตัวอีก1รางวัลนะครับแล้วก็ที่จะพลาดไม่ได้ก็คือเลขทดลองออกนะครับรางวัลที่1นะครับซึ่งก็จะ ทำการหมุน1ครั้ง1รางวัลนะครับเอาละครับมาเริ่มกันที่เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ เลขหน้า3ตัวเลขทดลองออกงวดประจำวันที่1กันยายนปี2567เลขทดลองออก ครั้งที่1เลขที่ออก8 9 2 8 9 2ต่อไปเป็นเลขหน้า3ตัวเลขทดลองออกหมุนครั้งที่2ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้าย ของงวดประจำวันที่1กันยายนปี2567เลขหน้า3ตัวเลขทดลองออก เลขที่ออก902 902ต่อไปเป็นเลขท้าย3ตัวซึ่งจะหมุน2ครั้ง2รางวัลนะครับ เลขท้าย3ตัว ทดลองออกงวดประจำวันที่1กันยายนปี2567ครั้งที่1เลขที่ออก7 1 2 7 1 2ต่อไปเป็นเลขท้าย3ตัวนะครับเลขทดลองออกซึ่งจะหมุนเป็นครั้งที่2เป็นครั้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่1กันยายนปี2567นะครับ เลขท้าย3ตัวเลขทดลองออกเลขที่ออก3 1 8 3 1 8เอาละครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขทดลองออกนะครับต่อไปเป็นเลขท้าย2ตัวนะครับซึ่งจะหมุน1ครั้ง1รางวัลนะครับ เลขท้าย2ตัวเลขทดลองออกนะครับ เลขท้าย2ตัวเลขที่ออก5 7 5 7เอาละครับต่อไปก็จะเป็นเลขทดลองออก รางวัลที่1งวดประจำวันที่1กันยายนปี2567มี1รางวัล เลขทดลองออกรางวัลที่1เลขที่ออก 4 9 5 6 7 2 4 9 5 6 7 2 เอาละครับก็ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รางวัลที่ 1 1 รางวัล รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัลนะครับ ต่อไปเป็นการทวนผลรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 เลขทดลองออก 4 9 5 6 7 2 4 9 5 6 7 2 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวทดลองออก 1 รางวัล 5 7 5 7 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวทดลองออก 2 รางวัล 8 9 2 8 9 2 9 0 2 9 0 2 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล 7 1 2 3 1 8 เอาละครับในช่วงท้ายก็ยังมีแนวทางหวยซองที่มาแรงนะครับ แล้วก็น่าสนใจมาฝากกันนะครับ แอดใต้ฟ้านะครับก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดล่าสุดก็ 6 7 นะครับให้โชคอีกแล้วนะครับ 1 กันยายนปล่อยมาแล้วนะครับ วิ่งรูด 7 นะครับ มี 72 73 75 78 และ 79 นะครับ 72 73 75 78 และ 79 นะครับสำหรับแอดใต้ฟ้างวันนี้นะครับ ท่านไหนที่ตามอยู่นะครับ ลองเอาไปลุ้นดูนะครับ ถามกันมาสำหรับแอดนานา ล่างชุดเต็มนะครับ งวดที่แล้ว 28 นะครับ เข้าตรงนะครับ สำหรับงวดนี้ล่างชุดเต็มแอดนานาก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับ โดยวางแนวทางที่หลัก 0 หลัก 9 หลัก 8 หลัก 7 และหลัก 6 นะครับ ก็จะมีจับคู่ นะครับ จับคู่ที่ 01 02 03 04 05 91 92 93 94 95 81 82 83 84 85 71 72 73 74 75 61 62 63 64 แล้วก็ 65 นะครับ เอาละครับมาปิดท้ายกันที่ปักหลัก 10 ล่างนะครับ อีก1ซองดังนะครับที่หลายๆท่านติดตามแนวทางนะครับ ปักหลัก 10 ล่างนะครับงวดนี้ให้แนวทางมาที่ 0 5 8 นะครับ 0 5 8 สำหรับปักหลัก 10 ล่างนะครับเอาเดี๋ยว รอยาโมอกศึกนะครับ เดี๋ยวเชฟจะมาเทียบตัวเลขให้นะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ฝากเอาไว้นะครับเป็นแนวทาง นะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ